สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ไม่ต้องเต้นเยอะแต่ว่าหุ่นเรา
แม่
นี่ขนาดเราไม่
ดี
ว้ายแม่
เต้นเยอะนะ
2,000แล้วแม่2,000แล้ว
เราต้อง
ใครบอกคนดูน้อยแล้ววันนี้
มาแบบนี้
ใครบอกคนดูน้อยแล้ววันนี้แม่
ดีนะเราต้องเปลี่ยนชุดคืนหนึ่ง3 ชุดนะ
แล้วไม่ได้เปลี่ยนไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
อ่ะทำไมไม่เอามา
เอามาทีมันต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเหรอ
เอาชุดอะไรมา
เราต้องใช้สีอะไรล่ะงวดนี้
งวดไหนเราไม่ใช่หวย
รอบนี้รอบนี้ใช่ไหม
รอบนี้ ใช่แม่3,000แล้วค่ะ เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรวะคนดูครู3,000แน่นอนวันนี้ อ่ะ3,000 4,000แล้วแม่เดี๋ยว4,000แล้วค่ะ
ขอ4,000
ขอ 4,000 ขอ
ขอ 4,000
นานๆ
4,000 ลูก
นี่
ขอ 4,000 เมื่อกี้
ลูกแม่ ลูกแม่เอาเลือดแม่
มาเจอแม่ดีแต่รอบมือรอบนี้คือแบบ
เอาเลือดแม่มาเอาอย่างนี้
เอาเลือดแม่มา
มาก
หนูให้แก้มบุ๋มเฉยๆหนูมีลูกสาวคนใหม่แม่มาแทน
ตายแล้ว
อ่ะ4,000มาค่ะ
แม่มาแล้ว
โอ้โห
โบ
แม่ต้องเหลือให้คนอื่นเขาเกิดบ้างเถอะ
ไม่ได้
แม่
แม่
อย่าเพิ่งคุยกัน
แม่
อยู่แล้วอะ
4,000แล้วค่ะ
ฮะ
อยู่แล้วอะ
4,000แล้วค่ะ
โอ๊ย
แล้วยังจะกรี๊ด
เสียงแก้มบุ๋มลอยมาจ้า
มานี่ลูก ทำเสียงปี๊ดๆสิลูก
ทำเสียงเรียกพี่พีทในไลฟ์ก่อน
Happy birthday Happy birthday
5,000แล้วค่ะ
อย่าแกล้ง
5,000แล้วค่ะ
เออ
5,000แล้วแม่
Happy birthday Happy birthday
ไป Happy birthday
พี่พีท
ไอ้เมื่อกี้พูดกันว่าอย่าแกล้งกัน
อุ้ยตายอีก ผู้ชายเขาไม่ได้เขาเด็กกัน
แม่ แม่จะ6,000แล้วจ้าจะ6,000แล้วจ้า
เอาสิ
เอาสิ
ไงอ่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวหนูลอง
ใครมาก็รู้วันนี้ใครมา
เอา
เดี๋ยวหนูลองแล้วแม่เต้น
เอาโอเค
หนูร้องแม่เต้นโอเค
พร้อมยัง
พร้อมพร้อมแล้ว
พร้อมยังแม่
โบเต้น
อ่ะกดแชร์เลยค่ะอยากเห็นแม่ลีเต้นกดแชร์เลยค่
เต้น
เต้นได้ไหม
ะ เต้นได้
อ่ะ
เต้นได้ร้องได้อ่ะเดี๋ยวหนูหลอกทางให้
เอา
เดี๋ยวหนูลองแล้วแม่เต้น
อุ้ยตายจะได้ไม่ได้
โอเค
1 2 3 Happy birthday พี่พี
เอาเพลงนี้ชอบมากเลยอ่ะ
พี่พี Happy birthday พี่พี Happy birthday พี่พี
เอาพอเลย
เอาแล้วได้ไหม
แม่
แล้วแม่เต้นอยู่แค่นี้จริงๆเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่ เพลงนี้ของแก้มบุ๋มอะทำปกติไม่ดู music อะไรเยอะนะจะดูแค่มีแค่จ๊ะแล้วก็มาเปิดเจอของแก้มบุ๋มอะเอาจริงๆนะเพลงนั้นอะใครคิด music ให้อะอะไรนะเมียหลังร้องว่าไงนะ
Happy birthday พี่พีท
อ่ะ
Happy birthday พี่พีท
ไม่ใช่7,000แล้วค่ะแม่7,000แล้วค่ะ
แล้วตอนเราร้องอ่ะเราก็ต้องแบบ
7,000 แล้วค่ะ
ทำเสียงเล็กๆด้วย
ไม่ต้องทำเสียงเล็กๆยังไงนะแม่
อ่ะแม่ทำดิ
เราทำเสียงเล็กๆด้วย
ทำยังไงนะ
Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พี
อ่ะเดี๋ยวลองบ้าง
ท
ลองบ้าง Happy birthday พี่พีท
เอาซึมหน้าเอาซึมหน้าซึมหน้า
Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท
ไม่เหมือน
จริงๆ
เอาต้นฉบับเอาต้นฉบับมาเอาต้นฉบับมาเอาต้นฉบับมาดีกว่า
เออ
ต้นฉบับ
Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท
ไม่อะไรนะอยากไปเกาหลี
หนูอยากไปเกาหลีจังเลยพี่พีท
อ่า